ช่วงนี้กลับมาติดตามสถานการณ์โควิดกันบ้านในบ้านเรากันบ้างนะคะล่าสุดเนี่ยตัวเลขเรียกว่าดีเลยทีเดียวเพราะว่าลดลงคุณต๊อบคิดดูว่าจาก 20,000 กว่าๆที่เราเห็นกันจะมาคุ้นชินเนี่ยนะ วันนี้เหลืออยู่ที่ 11,535 รายแล้วก็ตัวเลขผู้เสียชีวิตซึ่งปกติเนี่ยจะอยู่ที่120 กว่าๆปรากฏว่าวันนี้ผู้เสียชีวิต 91 รายค่ะ ถ้าไปดูตัวเลขนะคะผู้ติดเชื้อใหม่ 11,535 รายเนี่ยแยกเป็นติดเชื้อในประเทศ 11,480 รายเป็นผู้ป่วยมาจากต่างประเทศ 55 รายนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยปอดอักเสบที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมีอยู่ที่ 1,751 รายค่ะเฉลี่ยจังหวัดละ 23 รายอัตราการครองเตียงอยู่ที่ร้อยละ 23.8 ผู้ป่วยที่หายกลับบ้าน 22,022 รายนะคะอันนี้ก็มีตัวเลขที่กำลังรักษาอยู่ 140,989 รายค่ะ
ครับถ้าดูจากการติดตามสถานการณ์ของโควิดแล้วนะครับก็ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วหวังว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยมันก็คงจะลงนะ
ค่ะ
ฮะขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือสถานการณ์ของไข้หวัดนกสายพันธุ์ H3N8 นะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเขาไปพบว่าที่แรกนั่นคือที่เกิดขึ้นคือที่จีนนะฮะตอนนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยให้ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเตรียมความพร้อมป้องกันโรคไข้หวัดนกเข้าสู่ประเทศไทยหลังไปพบผู้ป่วยไข้หวัดนกในประเทศจีนนะครับโดยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติประเมินเบื้องต้นว่าเชื้อนี้สามารถแพร่สู่มนุษย์ในระดับต่ำครับ ในระดับต่ำนะครับและความเสี่ยงของการแพร่ระบาดยังคงอยู่ในวงแคบอยู่นอกจากนี้ในประเทศไทยเองไม่พบรายงานการเกิดโรคไข้หวัดนกมาแล้ว ตั้ง 14 ปี โดยข้อมูลการ ติดเชื้อจากกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคก็รายงานไว้ตั้งแต่ปี 47 ถึง 49 เจอผู้ป่วย 25 คนจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่เจอผู้ป่วยไข้หวัดนกอีกเลยตั้งแต่ปี 49 นะครับจนทำให้ตอนนี้นายกรัฐมนตรีก็กำชับให้กรมปศุสัตว์ติดตามเรื่องสถานการณ์ไข้หวัดนกอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าสู่ประเทศไทยนั่นเองครับ
ค่ะมาดูอีกเรื่องนะคะวันนี้มีโพสต์ของคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะคะโพสต์ออกมาเตือนรัฐบาลว่าภาวะเศรษฐกิจแบบนี้โดยเฉพาะราคาน้ำมันที่ปรับตัวแพงขึ้นเนี่ยนะคะบอกว่ารัฐเนี่ยอย่าทำนโยบายที่ไปดึงเงินออมประชาชนออกมาจากกระเป๋าค่ะ ในโพสต์ล่าสุดของเลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยคุณสนธิรัตน์บอกว่า รัฐบาลไม่ควรทำอะไรที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าประชาชนในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ อย่างที่ทราบกันดีว่าวันที่ 1 พฤษภาคมราคาน้ำมันดีเซลหน้าปั๊มจะขึ้นเป็น 32 บาทต่อลิตร ที่ตามมาแน่ๆคือเราต้องควักเงินออกจากกระเป๋าสตางค์เพิ่มขึ้นค่าครองชีพสูงข้าวของก็ราคาสูงขึ้น เพราะว่าต้นทุนการผลิตการขนส่งที่ปรับตัวตามราคาน้ำมันย้ำว่าในเวลานี้ที่ประชาชนลำบากรัฐต้องเสียสละอย่าไปมุ่งเป้าอยู่กับการเก็บภาษีให้ได้ตามเป้าการที่น้ำมันดีเซลราคาขึ้นเพราะว่าต้นทุนราคาตลาดโลกที่คุมไม่ได้แล้วก็โครงสร้างภาษีและอื่นๆเป็นสูตรเฉพาะของเรานะคะก็เลยขอเสนอว่าเรื่องภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเนี่ยรัฐควรต่ออายุการลดออกไปอีกต้องยอมในภาวะวิกฤตแบบนี้ก็ต้องมาช่วยกันอุ้มประชาชนโครงสร้างต้นทุนราคาน้ำมันคืออีกหนึ่งคำตอบทางออกของเรื่องนี้นะคะโดยวันนี้เนี่ยกองทุนน้ำมันติดลบอยู่ที่ประมาณ 24,000 กว่าล้านบาทบัญชีแก๊ส LPG ติดลบ 31,000 กว่าล้านนะคะการช่วยเหลือจากกองทุนน้ำมันเนี่ย ด้วยการไปหาเงินกู้มาใส่ในกองทุน คุณสนธิรัตน์มองว่ามันเหมือนการพายเรือในอ่างเพราะการไม่ลดการเก็บภาษีแต่สุดท้ายไปกู้เงินมาพยุงราคาจริงๆแล้วก็คือ เงินไม่มีพอทั้งคู่แต่ไม่ไปดูที่ลดโครงสร้างภาษีน้ำมันนะคะเรากลับไปดูการแก้ไขที่เคยพูดว่าในภาวะวิกฤตสามารถกลับไปดูเรื่องต้นทุนน้ำมันและการบริหารจัดการเฉพาะกิจคุณสนธิรัตน์บอกว่าเคยเสนอเคยพูดเรื่องการอิงราคาหน้าโรงกลั่นให้เปลี่ยนจากการอ้างอิงแบบเก่าที่อ้างอิงจากโรงกลั่นสิงคโปร์เนี่ยนะคะมาคิดอ้างอิงต้นทุนจริงคุณสนธิรัตน์บอกว่าทำได้เอาจริงๆวันนี้มีข่าวเรื่องค่าการกลั่นของโรงกลั่นในประเทศได้ราคาดีคือถ้าให้จุดนั้นเนี่ยลดลงมาหน่อยในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็น่าจะได้นะคะ ก็เล่าต่อว่าคุยกับบริษัทเอกชน โรงน้ำมันโรงกลั่นว่าลดต้นทุนได้ทางไหนอย่างไรค่าการตลาดลดชั่วคราวได้ไหมก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่บริหารในภาวะวิกฤตรัฐบาลจะมาบอกว่าราคาน้ำมันประชาชนต้องช่วยกันแบกคนละครึ่งแต่เพียงอย่างเดียวไม่ได้ไม่เช่นนั้นรัฐบาลอยู่ได้แต่ว่าประชาชนนั้นจะอยู่ไม่ได้นะคะคุณสนธิรัตน์เนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานด้วยนะคุณต๊อบ
ครับ ตอนนี้ก็ต้องถามคุณสุวัฒนพงษ์แล้วแหละฮะ
ค่ะ
คุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเจ้าจะว่ายังไงในเมื่อคุณสนธิรัตน์ว่ามาแบบนี้โอเคละเรื่องของโครงสร้างคือตอนนี้ประชาชน แน่นอนว่าถ้าเจอคำพูดแบบนี้เขาก็ต้องถามกลับไปที่รัฐบาลว่า มันเป็นไปได้ไหมเพราะใครๆก็อยากจะใช้ของที่มันถูกอยากจะใช้ของที่มันแบบไม่ได้ก้าวกระโดดพุ่งพรวดขนาดนี้แล้วมันกระทบกับ
ค่ะ
ทุกภาคส่วนเลยมันไม่ได้กระทบแค่ว่ากลุ่มบางอาชีพเท่านั้นมันสะท้อนไปถึงเรื่องของค่าอาหารค่าเดินทางที่เวลามันแพงคือเวลามันกระโดดปุ๊บยากที่จะลง
อืม ค่ะ
บางอย่างน้ำมันลงแล้วนะแต่สถานการณ์ราคาพวกนี้ของยังไม่ลงอีก
ของยังไม่ลง
เนี่ย
อืม
นะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเรื่องนี้นะครับมาดูอีกหนึ่งคนเก่งเหมือนกันนะฮะนี่ก็คือเป็นโอ้โหเรียกว่าเป็นอดีตเหมือนกันนะฮะคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับแล้วก็เป็นรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพได้โพสต์
ค่ะ
Facebook ครับ เรื่องของ แฮชแท็กเขาว่าข้างหลังภาพด้วยนะแฮชแท็กสีฟ้าๆนี่แล้วก็วันนี้เอารูปปริศนาธรรมมาฝากมาลุ้นว่าในอีก1ปีข้างหน้า เฟดจะลดขนาดฟองสบู่ในระบบการเงินโดยไม่ทำให้ฟองสบู่แตกได้หรือไม่นั่นก็คือธนาคารกลางของสหรัฐนั่นเองนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างซึ่งคุณกอบศักดิ์เนี่ยจะติดตามสถานการณ์ทางด้านของการเงินโลกเนี่ยอย่างใกล้ชิด อย่างที่โพสต์เฟซไว้บอกว่า ช่วง2ปีที่ผ่านมาเฟดได้เป่าฟองสบู่ขนาดใหญ่ขึ้นมาด้วยเงิน QE อัดฉีดไปถึง5ล้านล้านดอลลาร์เลยนะครับในตลาดการเงินอย่างเช่นอาทิคริปโต หุ้นโดยเฉพาะหุ้นเทคโนโลยีพันธบัตรทองคำ commodity อสังหาริมทรัพย์พร้อมทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นอ่อนแต่เดือนพฤษภาคมนี้ถึงเวลาที่เฟดต้องเริ่มดึงสภาพคล่องออกจะเป็นการเร่งปล่อยลมออกจากฟองสบู่จะเกิดอะไรขึ้นจะจบสวยไหมเป็นคำถามที่ทุกคนนั้นมีอยู่ในใจครับคุณกอบศักดิ์ก็เลยบอกว่าคิดง่ายๆก็แล้วกัน ตอนขาขึ้นเนี่ย บริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้หุ้นเขาพุ่งขึ้นมามากระหว่าง2ปีนี้ผู้บริหารคงมั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาเก่งเขามาจริงๆกล้ากู้ยืมมาขยายกิจการมาลงทุนทำโครงการต่างๆพอราคาหุ้นหายไปครึ่งหนึ่งอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ค่ะ
บริษัทเขาจะปรับตัวอย่างไรนี่ก็จะเป็นที่มาว่าคุณกอบศักดิ์ก็เลยชวนให้จับตา ฟองสบู่ว่ามันจะเกิดขึ้นในสหรัฐหรือไม่นี่คือทั้งหมดของคำถามที่อยากทราบคำตอบนะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่า soft landing ที่ท่านประธานเฟดได้พูดถึงนั้นจะเกิดขึ้นไหมคุณกอบศักดิ์ก็เลยชวนให้คนไทยบอกว่าไปลุ้นด้วยกันครับ
ค่ะประธานเฟดนี่ก็เจอโรม พาวเวลนะคะก็ออกมาตอกย้ำว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งหน้าเนี่ยจะไม่ใช่ 0.25% นะจะเป็น 0.5 basis point นะคะคุณกอบศักดิ์นี่แก๊งสี่ตระกูลนะขออภัย
ครับ
สี่กุมารไม่ใช่สี่ตระกูลกับคุณมีคุณสนธิรัตน์เนี่ยคุณอุตมะคุณกอบศักดิ์แล้วก็อาจารย์สมคิดใช่ไหม
สี่กุมาร สอบศักดิ์ ครับใช่
นะสี่กุมารสมัยที่อยู่ในรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณกอบศักดิ์นี่ก็เป็นมือเศรษฐกิจคนเก่งเลยนะคะ
ใช่ฮะ
มาดูเรื่องหมูที่ไม่หมูกันค่ะราคาหมูเนี่ยเรามีปัญหากันมาตั้งแต่ต้นปีนะด้วยโรค อหิวาแอฟริกาในสุกรโอ้โหตอนนั้นดังมากราคาหมูนี่พุ่งกระฉูดเลยวันนี้เนี่ยเรื่องของราคาหมูบรรดาสมาพันธ์ต่างๆโดยเฉพาะผู้เลี้ยงหมูเขาบอกว่าเอาล่ะเขาก็จะช่วยกันร่วมมือรักษาราคาให้หมูหน้าฟาร์มเนี่ยไม่เกิน100 บาทต่อกิโลกรัมนะคะคุณสิทธิพันธ์ธนาเกียรติพินโยนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะบอกว่าผู้เลี้ยงหมูทั่วประเทศพร้อมใจกันสนองนโยบายรัฐบาลจะรักษาระดับราคาหน้าฟาร์มให้อยู่ไม่เกิน100 บาทต่อกิโลกรัมนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องแบกรับภาระต้นทุน เป็นต้นทุนด้านสุขภาพสัตว์ต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์ราคายังสูงนะคะต้องรอความชัดเจนเกี่ยวกับแนวทางแก้ปัญหาต้นทุนวัตถุดิบอาหารสัตว์ตอนนี้เปิดประเทศแล้วด้วยก็อยากจะร่วมมือกับภาครัฐฟื้นฟูเศรษฐกิจก็เลยจะรักษาระดับราคาหน้าฟาร์มไม่เกิน100 บาทต่อกิโลกรัม รายงานราคาตลาดสุกรมีชีวิตหน้าฟาร์มเนี่ยนะคะวันที่30 เมษายนเมื่อวานเนี้ย ภาคตะวันตกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 98-100 บาทต่อกิโลนะแล้วก็ภาคตะวันออก 98-100 ภาคอีสานนี่ 98-100 ภาคเหนือ 100 และภาคใต้ 98 นะคะอันนี้เป็นภาวะตลาดสุกรมีชีวิตหน้าฟาร์มที่ราคาเป็นแบบนั้นแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เกิดโรคระบาด อหิวาแอฟริกาในสุกรก็ทำให้จำนวนเกษตรกรและปริมาณผลผลิต สุกรเนี่ยหายไปจากระบบกว่า 50% เลยค่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีสุกรน้อยกว่าความต้องการที่ต้องการจะบริโภคก็ยืนยันว่าไม่มีการกักตุนไม่ว่าจะจากผู้เลี้ยงรายใหญ่รายกลางไม่มีการจับมือกันขึ้นราคาตามอำเภอใจราคาที่ขยับเนี่ยขึ้นอยู่กับระดับราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อันนี้เขาชี้ไปที่
อืม
เรื่องของอาหารนะคะ แล้วก็ย้ำว่ารัฐเนี่ยอย่านำเข้าเนื้อหมูจากต่างประเทศให้เร่งสกัดกั้นแล้วก็กวาดล้างกระบวนการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูที่ผิดกฎหมายคือบางทีเนี่ยมันมีคนเอาเข้ามาผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูแล้วก็ชิ้นส่วนจากเยอรมันบราซิลแคนาดาอิตาลีเกาหลีเบลเยียมอเมริกาแล้วเข้ามาสำแดงเท็จว่าเป็นสินค้าอื่นอย่างเช่นเอามาแล้วบอกว่าเป็นวัตถุดิบผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นอาหารทะเลก็ทำให้ปรากฏว่าพบว่าสินค้าเหล่านี้ค่ะกระจายอยู่ในย่านราชบุรีนครปฐม
ครับ
แล้วก็มีความพยายามวิ่งเต้นลักลอบการนำเข้าให้กลายเป็นเรื่องถูกกฎหมายคือทุกคนในวงการเลี้ยงหมูเขาบอกว่าตอนนี้ก็ต้องป้องกันโรค ASF กันนะคะแล้วก็ทำให้ผลักดันให้ผู้เลี้ยงรายย่อยที่หายไปจากวงการเนี่ยกลับมาเลี้ยงกันใหม่คือถ้าปล่อยให้มีการนำเข้าหมูมาอีกมันก็ลดแรงจูงใจที่คนเลี้ยงเก่าๆเดี๋ยวเขาจะกลับมา
อา
แล้วมันก็มีเรื่องโรคด้วยนะคุณผู้ชมคะคือหมูเนี่ยมีโรคประจำถิ่นที่เป็นความเสี่ยงอย่างพวกการปนเปื้อนสารอันตรายอย่างสารเร่งเนื้อแดงหรือสารต้องห้ามอันนี้ผิดกฎหมายพรบควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ด้วยนะคะอันนี้ก็จะส่งผลไปยังผู้บริโภคแล้วก็ส่งผลไปยังอาชีพคนเลี้ยงหมูด้วยค่ะ
ครับ ก็น่าเห็นใจนะตอนนี้ในทุกภาคส่วนก็คือต้องปรับตัวแล้วก็ต้องพยายามหามาตรการวิธีป้องกันสิ่งที่มารุมเร้าทุกอย่างเลยเช่นเดียวกับ
ค่ะ
เรื่องของค่าขนส่ง
ค่ะ
นะใครที่ไป ทางภาคใต้อย่างจังหวัดตรังเนี่ยเขาก็จะมีรถโดยสารใช่ไหมสายตรังตอนนี้เขาเดือดร้อนหนักเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้ขอความเห็นใจ
อืม
ฮะให้ทางกรมการขนส่งทางบกทางภาครัฐช่วยสนับสนุนในเรื่องของค่าโดยสาร ในเรื่องของการปรับราคาค่าโดยสารหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาพยายามที่จะขอขึ้นค่าโดยสารมาแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าราคาที่เขาใช้คือเรทเมื่อ3 ปีก่อนนะครับว่าตอนนี้เขากระทบอย่างมากแล้วก็เลยอ้อนวอนบอกว่า แล้วดูนะตอนนี้เงินที่ได้นะติดกระเป๋ากลับบ้านไปหลังจากที่ทำมาหากินตลอดวันแล้วแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับเพราะว่าต้นทุนที่มันสูงขึ้นเนี่ยฮะนี่ก็เลยพาไปดูที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดตรังครับเราก็จะเห็นผู้ประกอบการเดินรถสาธารณะทั้งใกล้และไกลต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเดือดร้อนหนักจากการปรับขึ้นราคาน้ำมันที่เป็นผลพวงเดิมตลอดระยะเวลา3 ปีนะครับโควิดก็ว่าเดือดร้อนอยู่แล้วเพราะไม่มีผู้โดยสารทำธุรกิจเดินรถหลายเจ้าเนี่ยเรียกว่าร่วงหายตายจากไปตามๆกันอย่างที่ตรังเนี่ยเขาจะมีนี่ด้วยนะรถ เหมือนพวกอะไรรถตุ๊กตุ๊กหัวกบเหมือนที่อยุธยาใช่ไหมอยุธยาก็มีหัวกบนะหรือแม้แต่พวก
อืม
รถตู้ประจำทางรถทัวร์ปรับอากาศเรียกว่าแทบหายไปจากสารระบบเลยนะครับบางคันเนี่ย หยุดวิ่งเป็นเวลานานนะฮะเพื่อหมุนแต่ละคันให้ได้วิ่งบ้างอย่างรถตู้เนี่ยสายตรังหาดใหญ่ที่เห็นเนี่ยนะฮะปกติเขาวิ่งกันประมาณวันละ 20-30 เที่ยวอะแต่ตอนนี้เหลือประมาณวันละ 10-12 เที่ยวแล้วต้องหมุนเวียนกันวิ่งด้วย แก๊สรถก็ปรับจากเดิมนะจากเดิมเนี่ยเขาเติมถังละ300แต่ตอนนี้ต้องเติม500เติมน้ำมันเนี่ยต้องเติมไปกลับวันละ 600-700 บาทตอนนี้ต้องควักเพิ่ม 1,200 1,300 ซึ่งถ้าพูดถึงสายตรังภูเก็ตสตูลภูเก็ตนี่เขาวิ่งเนี่ยนะไปกลับรวมแล้ว26 เที่ยววันนี้เหลือ 6-8 เที่ยว นี่ไงหัวกบเห็นไหม
อ๋อเป็นอย่างงี้เอง
นี่ฮะนี่เห็นข้างหลังแต่ข้างหน้ามันจะหัวมันจะเป็นแบบกบๆ
หัวแบบเหมือนหน้าตาเหมือนกบอะเนาะเออ
ใช่ ใช่สามล้อเป็นสามล้อนะครับ
ค่ะๆ
เนี่ยเขาก็บอกที่ผ่านมาก็เคยคุยหารือกับทางกรมการขนส่งเรียบร้อยแล้วแต่ก็ได้รับคำตอบว่าราคามันสูงไป นะมันจะกระทบต่อผู้คนแล้วในสภาพความเป็นจริงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องยอมรับเลยว่ารถทุกคันหรือผู้ประกอบการเนี่ย ขาดทุนนะ ไม่ได้วิ่งสม่ำเสมอเพราะว่าอะไรเพราะผู้โดยสารไม่ขึ้นไงนี่ขนาดว่าราคานี้นะแล้วถ้าปรับขึ้นแพงไปมากขนาดนี้เนี่ยมันจะกระทบอีกไหม นะครับนี่ก็น่าเห็นใจนะกลุ่มที่เขาทำอาชีพขนส่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ ไปที่จังหวัดสตูลกันบ้างนะเมื่อกี้จากราคาพลังงานราคาน้ำมันนี่ไปที่แก๊สหุงต้มนะคะขยับขึ้นกิโลกรัมละ1บาทต่อถัง15กิโลปรากฏว่าแม่ค้าเนี่ยก็ยังน่ารักนะบอกว่าเอาแล้วกัดฟันทนจะยังไม่ขึ้นราคาในตอนนี้แต่ก็ไม่รู้จะทนไปได้กันถึงสักเท่าไหร่อย่างไรมีแม่ค้าอาหารตามสั่งแล้วก็แม่ค้ากล้วยทอดนะคะไปดูที่นางสาวเตชินีและทองคำ เป็นเจ้าของร้านกะสาวข้าวแกงค่ะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลบอกว่าตอนนี้ขายอาหารตามสั่งข้าวแกงนะคะ ได้รับผลกระทบเพราะว่าต้นทุนการทำอาหารที่ปรับขึ้นราคาแทบจะอั้นไม่อยู่ แก๊สหุงต้มเนี่ยปรับขึ้นอีกถังละ15บาทจากเดิมใช้แก๊สวันหนึ่งเนี่ย 2-3 ถังในการทำอาหารเพราะว่าทุกอย่างใช้แก๊สหมดเลยตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยว อาหารผัดต้มทอดก็ใช้แก๊สนะคะวันนี้มีต้นทุนที่สูงขึ้นวัตถุดิบก็ปรับขึ้นไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่น้ำมันน้ำตาลข้าวสารซีอิ๊วผักเกือบทุกชนิดขึ้นหมดนะคะ ร้านนี้ขายมา20 ปีแล้วนะคะเป็นข้าวราดแกง1อย่าง30
อืม
บาท2อย่าง40 บาทนะคะตามสั่งจานละ40 บาทเพิ่งจะปรับราคาในส่วนของอาหารประเภทเนื้อมาไม่นานนี้เพราะว่าปกติเนี่ยราคาจากปกติเนื้อซึ่งราคาแพงกว่าอย่างอื่น10 บาทก็ปรับแค่5 บาทเองน้ำผัดพริกเนื้อปกติจานละ50นี่ขึ้นเป็น55 บาทแกงส้มปลากระพง ขายถุงละ50 บาทไข่ต้มไข่ดาวไข่เจียวยังคงที่นะฟองละ5 บาทนะคะ คนขายราคาเดิมเพราะว่าเน้นจำหน่ายจำนวนมากเข้าไว้ลูกค้าเนี่ยส่วนมากก็เป็นคนใช้แรงงานบริษัทห้างร้านข้าวแต่ละจานเนี่ยก็เต็มแบบเต็มจานจะอิ่มจุกเลยการที่แก๊สปรับราคาขึ้นทำให้กำไรที่น้อยอยู่แล้วเนี่ยได้น้อยลงไปอีกแต่คุณเตชินีก็ยืนยันว่าจะขายราคาเดิมจนกว่าจะอั้นไม่ไหวก็คิดว่าถ้าปรับขึ้นเนี่ยลูกค้าน่าจะเข้าใจแต่อาหารน่าทานนะอิ่มจุกๆเหมือนกัน
อืมจานใหญ่ด้วยเมื่อกี้นี่นะ
ใช่ อีกเจ้าหนึ่งค่ะแม่ค้าขายกล้วยทอดนะคะคุณรอเกียะเละทองคำค่ะอยู่ที่สตูลเหมือนกันก็บอกว่าใช้แก๊สอาทิตย์ละ2ถังแต่ละวันใช้แป้งในการทำกล้วยทอดกล้วยแขกเนี่ย7 กิโลค่ะ นอกจากราคากล้วยและน้ำมันที่ปรับขึ้น แก๊สหุงต้มก็ปรับขึ้นด้วยนะแต่ว่ายังขายราคาเท่าเดิมเพราะว่าตอนนี้ยังใช้ถังเก่าอยู่ทีนี้ถ้าถังใหม่เนี่ยยังไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้กล้วยทอดและมันทอดขาย6ชิ้น10 บาทข้าวเม่าทอดลูกละ10 บาทนะก็สงสารลูกค้าประจำคือถ้ามันไม่ถึงกับขาดทุนก็บอกว่าจะยอมขายราคาเดิมนะอันนี้คุณรอเกียร้านกล้วยทอดนะคะ
อืม อ๋อเขาอยู่ใกล้กันนะขายกล้วยทอดด้วย
ค่ะ น่าทานใช่
โอ้ แป้ง
ดูกรอบกรอบ
กรอบกรุบกรอบกรุบกรุบกรอบนะ
กรุบกริบมากเลย
อาหารตามสั่งเมื่อกี้ก็อร่อยนะเมื่อกี้ดูแล้วแบบ
ค่ะ
<tsk> ดูเครื่องแกงแค่เห็นเลยนะสีเนี่ยทางใต้เนี่ยชัดเลยว่าเป็นสัญลักษณ์ทางใต้
โหเข้มข้นมาก ก็จะออกเหลืองๆนะแบบ
เหลืองๆอ่ะ <laughs> เออเข้มๆใช่
สไตล์ภาคใต้เลยนะคะ ค่ะ
ไหมไม่รู้เค็มเปล่า
<laughs> ต้องลองไปชิม
เค็มเผ็ดไหม
ต้องลองไปชิม
นะครับ
เอาพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ